เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก๊อบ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 
โอ้
เฮ้ยโอ้ โอ้ โอ้โทรศัพท์ตก
เขามุมครับผม
ปอปลาเค็งมักไง
เออเข่งมู อ่ะอันนี้มูไปห้องใส่
สวัสดีครับผมสวัสดีฮามันไทบ้านครับ มื่อนี้อยู่กับเหล่าบรรดาเซียนเซียนครับผมเซียนหรือเซียนเนาะ
เซียน
<laughs> อยู่กับเซียนก๊อฟเซียนเซครับ มื่อนี้เรามีเบ็ดไม้ไผ่ครับผมเบ็ดไม้ไผ่หรือว่าเบ็ดอย่างนั้นก็เบ็ดซีส
เบสซิส
ครับผมเฮาสิไปล่าปลากัน มาเฮ็ดเมนูกินแลงครับผม รอชมว่า สีมานบ่มื้อนี้เราบรรดาเซียนมาเพิ่มอีกหนึ่งครับมื้อนี้ครับมื้อนี้ครับเป็นวันหยุดครับผมเสาร์อาทิตย์ น้องๆว่างอาจจะได้มีโอกาสเฮ็ดกิจกรรมครับผม เบอร์แต่ถามัดเบ็ดอุ้ยเหลือกิน นี่ครับโดยใช้เหยื่อใส่เดือนครับผม เหยื่อขี่กระเดือนบ้านเฮานะครับเนี่ย เนี่ยครับผม เฮ้ย อ่อมมึงได้เนาะสภาพอีเลือดขี่เรือนนี่
ปาดทุก
ไปรอชมครับพี่น้องไปเบิ่งไม้เด็ดเฮา ข้างหลังนั้นยังไม่ได้ใส่ตะกั่วเลย นี่เริ่มนะครับผม อือ เบิ่งไฟซีมานไฟซีมานเบิ่งเซียนก๊อฟกำลังแต่งแต่งสถานที่ครับผมเพิ่น เฮ็ดอาคามพร้อม
เนี่ยครับผม
โยว่ะ อ๋อ ไปตาอยู่บ่สิ
ว่าเงียบ
ฮะ เฮ้ยลองใส่เวลา
ฟังฟังฟังเสียงนี่
โอ้โห เฉย บอกมันไปขี่ไปก็ไป
รถคนละหอม
จ้อยหมักเบ็ดกับเขามือเจ้าของ
เขียด
เหียดวะ
อืม โว้ย
อย่ามัน
กระโดดใส่มือเลยเลย
มือที่ใส่เหยื่อครับผม เหยื่อขี้กระเดียนของเรา นี่ เสียบเลย ละ นี่ที่เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวปลาดุกเลยวะนี่
ครับผม
นี่เซียนกอล์ฟครับผม โอ้ มันก็อยู่มุมเก่านะแม่เสียมปลามันก็พอท่านได้ตอมเลย
ครับพี่
เอาได้การแล้วเนาะ
ครับผม
ไปเอาไปลุยครับผมมาดิ มา มา ผมเลือกไม้ไว้แล้ว ละกอม่วงละ ไปครับพี่น้องไปลงเบ็ดกันแบบที่นี่ <coughs> แจไปแจมันเลย มาครับผม ลงเบ็ดกันบัดที่นี่ นี่ละ นี่ บรรยากาศครับผม ย้อนวันวานครับผมวัยเด็กนี่มักขนาดได้เลาะซิดเบ็ดนี่ครับ โรงเรียนหยุดเสาร์อาทิตย์ไปแล้วหาเลาะซิดเบ็ดกับหมู่ ครับการหาอยู่หากินแบบ บ้านๆครับผม โดยใช้เบ็ดไม้ไผ่ครับผม วัตถุดิบ หาตามบ้านได้ เบ้ยวัยรุ่นพูลวิลล่าทางคุณ <laughs> มาครับพี่น้องมานั่งรุ่นน้ำกันครับผมมาทีนี้ครับเดี๋ยวปิดกล้องไว้ก่อน เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วต่อแล้วของผมต่อแล้ว หืมหืมเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ต่อแล้วต่อแล้วไปลากลงไปลากลงไป ฮะ หล่อนบ่วะ นี่ยังอยู่ยังอยู่ หืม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  ลากไปเลยลากไปเลย ลากไปเลยลูกลากไปเลย <laughs> เป็นไดทางนั้นเป็นได ต่ออีกแม่ อย่าว่าได้หล่อนเราเฮียนะ เอาหล่อนแล้วบ่พี่น้อง เอ้ามิดเลย เฮ้ย หล่อนวะ ป้อหล่อนแป๊บเดียว โอ้ย ตัวกินเหยื่อกันดอกแบบนี้ตัวพี่น้อง แป๊บเดียวหล่อน เอาเหยื่อก่อน อุ้ย แหลกมาบ่ทัน กบบ่ โอ้โห จมเลยเมื่อกี้นี่ อย่าว่าได้หล่อนนะ โอ้ยวางไว้ไกลเกิน เห็นอยู่ปะเซเมื่อกี้นี้ ว่าไหว โอ้ ก็มันลงนานอยู่เมื่อกี้นี้ อุ้ย ยังอยู่ยังอยู่ เดี๋ยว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 เปลี่ยนเหยื่อก่อนครับผม ต่อแล้วต่อแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนเด้อเซเด้อ มันลากลงเลยมันลากลงเลย
ปากกวนตีน
ปากกวนตีน ตัวเลียนมาตั้งไกลไหม ฮะ เด้เด้เด้ มีถอยหลังวะ
อืมเปลี่ยนถอยหลัง
เฮ้ย
ปากตัว
ปลาตัววะ ต้องยืนเฝ้าเลยครับผมตัวไว้แล้วไกลพูด ครับของเซฟไปแล้วไปแล้ว เสเสสั่งมันลงเลย อย่าเผาติ้งอย่าเผาติ้ง อย่าเผาอย่าเผาติ้ง
ไป ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่ครับผมเบ็ดที่นี่แล้วนี่ เนี่ยเนี่ยปลาซิววะ เฮ้ยเริ่มแล้วเซเริ่มแล้วใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เซ เฮ้ย
ผมแตกแล้วครับ แตกแล้วผมแตกแล้ว ว้าวผมแตกแล้ว
เอ อไม่ได้วะ กลืนวะ
คือเลยวะ
กลืนเลยโอ้ปากกาวะ ยกโซยกโซดูยกโซดู เนี่ยเอ้ย ได้การได้การ
แต่สมมติตึกปลาสลามได้ประกาศครับ
โจ้ว่า โอเคครับแต้มแรกเข้ากลับมาแล้วครับผมฝีมือของเส โอ้ ง่ายเบ็ดกันนะเข้ากันไดวะ นี่ครับ อืมของเซแมนเอาอีกแล้วครับผมเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มานเลยวะหมอนี่วะ
ไปถ่ายมันพี่ ถ่ายนะ พ่อ
เฮ้ย เนี่ย อ้าวสีคือลีลาแท้รอบนี้ มันตัวอีกแล้วนี่ โอ้ย มันตอดคือซื่อๆนี่เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่สิ ยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ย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  แล้วแล้ว เตรียมเลยเตรียมเลย โอ้ไฟป่ายังวะ อยู่วะ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยฟ้าวเกิน มันยังบ่ลากลงอยู่ อู้ แปลงเหยื่อแน่แปลงเหยื่อแน่ ขอจบของผมจมแล้วครับผมเมื่อกี้นี้แล่นมาบ่ทัน ลงนานอยู่บ่ครับ บ่ ปล่อยมันกินก่อนปล่อยมันกินก่อน โอ้คันเบ็ดจนลอยลงเลย โอ้แล่นมาบ่ทันครับผม ไปถ่ายคันของเซครับเมื่อกี้นี้ ก๊อฟของอ้ายไปแล้วไปอีกแล้ว เอาลงเลย คาบลงเลยใจนั่น ลงไป แห้งๆเนี่ยนะ <laughs> เซียนก๊อฟเขาถอดเสื้อแล้วครับผม เล่นเบ็ดป้อมแล้วทางนะเล่นเบ็ดขวดแล้ว อืม <laughs> ดึงลงตี โอ้ลีลาอยู่ไหม เอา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 แล้วเอาแล้ว ซุ่มกับบ่ได้เนาะ เอา อย่าว่าได้กินกินกินเมดละนิ่งนะ โอ้แต่ขั้นเขียวแล้ว เนาะก๊อฟเนาะ นี่ครับ เซียนก๊อฟโดนเซียนเสนำหนาไปแล้วบ่ยอมครับผมใส่ทีเด็ดครับ ใส่หยังก๊อฟ
เบ็ด
เบ็ดขวดวะ
เบ็ดขวดครับผม
นี่ทีเด็ดเลยครับผม
อี พีสอง ต่อจาก อี พี แรกนะฮะ
นี่ครับ ใส่เหยื่อขี่กระเดือนคือเก่าครับผมนี่ เดี๋ยวใส่แบบนี้เลย เซียนเสนำไปแล้วครับเซียนก๊อฟบ่ยอม <laughs>
เจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เจอกันของแท้เลยครับเบ็ดขวดมาทีนี้
วัยรุ่นอเมริกา
เบ็ดไม้ไผ่ปะทะเบ็ดขวดครับ เนี่ย เออ ส่งฮอนคูไป นี่ บื้อ การวางทุนเพิ่นวะแน่นอนอีหลีวะ อ่าโอเค ไผสีมานกว่ากันเนาะก๊อฟเนาะสู้ได้สีมาน
ครับผม
โอ้ปล่อยลงจากลำนี่มื้อนี้
วันนี้แท็กซี่พอ
สี่ลำเนาะ
ครับผม
จัดไป เบ็ดขวดปะทะเบ็ดไม้ไผ่ครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ เซียนสีทำงานอีกแล้วครับผม เบ้ย ใส่เหยื่อสูตรใดวะ ใส่ ใส่ เนี่ยปากกา ถ้าปล่อยมันแล่นๆปลาคอสิแล่นมาสวบด้วยเส
เออ
เฮ้า <laughs> โอ้สองแต้มแล้วเว้ย ธรรมดาตัวนี้ หากินมานปานนี้พ่อเอาผู้สาวแล้วนี่
โอ้ยนอนอ่ะ
เห็นนะ
เอามาสุกยาก
เห็นนะ โอเคครับผม รอชมผลงานกันเรื่อยๆครับเบ็ดขวดลงไปแล้วสามลังครับผม ปะทะกับเบ็ดไม้ไผ่คนนี้
เอาเบ็ดจะมา
เฮ้ย ก๊อฟโออิชิเฮาเฮ็ดงานอีกแล้วก๊อฟขวดโออิชิเฮา เฮ้ย ไปเดี๋ยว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 เสียปล่อยมาลากไปเลย มาลากไปเลย
กินได้
นี่
เป็นไพ่บาร์แล้ว
นี่ โอ้นี่นี่พี่น้อง โออิชิเฮาทำงานอีกแล้ว
เบ็ดส่วน ให้ปลาด้วยนะ
แม่นบ่
อืม
แม่น
แม่น
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าขวดมันฟึดไปอีกบาทหนึ่งนี่ ตอนตอนแบบเมื่อเฮาสิเอาก็ได้จังหน่อยปลาเฮาสิตื่น อู้ มันไปพูดและบ่สิ โอ้มัน มันตื่นเฮาคุยกันเลย
พูดเล็
อืม
พูดแล้ว
เดี๋ยวสิ <laughs> โอ้ มันถืออยู่ผู้เดียวตัวนี้หมอนี่วะ โอ้เซียนปากกาตัวนี้ โอ้ สุปแป้งใหญ่ๆเด้อสุปแป้งหลายๆเด้อ
ว่า
เออโอ้เสียเซียนปากกาตัวนี้จักแต้มเราผู้เดียวนั่น เว้ยเสียเอามาโชว์พี่น้องดู โอ้เสียกาซิ่ง
นี่ตัวน้อยๆนี่น้อย
เอ้ได้อยู่อุ้ยได้อยู่เด้ อุ้ยก็ออกมาเล่นน้ำครับผมเนี่ย มาแบ่งกันแบ่งกันขี่กระเดือนนี่ นี่ครับ ไปครับผมไปใส่เหยื่อกันมาที่นี่โอ้เสน้ำหนาแล้วเว้ย เอาแล้วของผมต่อแล้วต่อแล้ว อ่ะเอาแท้ละรอบนี้ ดึงดึง ดึงอู้เส <laughs> มาแล้วมาแล้ว <laughs> เออโอ้หมดกะกัดไปทีดีนี่ครับผม เนี่ย เป็นไงปากกาครับผมปากกาคือกัน เอาพอได้ทอดอยู่ดอกเซ สุดแป้งหลายๆ <laughs> นี่ครับพี่น้อง นี่อ่ะ อือ เบ็ดเฮาเบ็ดเฮาก็พอได้อยู่ อ่ะโอเคครับผม หนึ่งแต้ม ครับ บานจูบานจู <laughs> สีแมนถึงอีกเลยครับผม โอ้ ไปยังสิโอ้ขอตองเนียบ แสงมาใกล้ๆนะ โอ้คือมานเดี๋ยววะ เพราะมันใหญ่มันใหญ่ปลาตองนะ ปากกาปลาดุกปลาขอไปคุณเฮา ไปไปไปไกลขวดโออิชินี่มาทำงานอีกแล้วนี่ตรงนี้ ถึกดีแต่ว่าขวดโออิชิวะถนาซื้อแต่โออิชิเนาะมาใส่ ถึกดีกว่าหมูเลย ปอบุหูเมื่อผมเฮ้ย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 ก๊อบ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  เฮ้ยปอ โอ้ โอ้โทรศัพท์ตก
เข้ามุมครับผม
ปอปลาเค็งมักไงอื
เข่งเข่งหมู
อ
เข่งหมูครับผม
ปอเสมาเบิ่งของแท้นี่เส อุ้ย ปอนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ป้อมเหี้ยไปไสวะ อือ หาก๊อบก๊อบของห่มดูของห่มดูเอาภาพงามๆดูนี่ อ๋อนี่ละ อุ้ยเอาจับเบ็ดไว้จับเบ็ดไว้ นี่เบ็ดไม้ไผ่ครับผม ว่าอยู่เมื่อกี้นี่ป้อมไปใส่วะ เนี่ย โอเคเลยครับผม เอียงขางปลาดูเอียงขางปลาดู ออกทางนี้ ทางนี้ เออนี่ ต่ออีกแล้วครับมุมเดิมครับมุมเดิม ลากเลยลากเลย มุมเดิมครับมุมเดิม โอ้เสียดายกล้องซูมมาได้ให้พี่น้องเห็นปอมน้ำ ยึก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 อยู่ อ่านท่วงบ่ได้นิ่งเลย โอ้ท่วงบ่ได้เลย ไปอีกแล้วครับผมไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เขาใส่เหยื่อยาวรอบนี้ปล่อยมันกินไปก่อนจังหน่อยครับผม ไปไป ดึงแม่ดึงแม่ โอ้ตื่นกล้องว่าวะเปิดกล้องย่ำใดมิดเลย เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ป่อมริบเลยครับเมื่อกี้นี่จมริบเลย ฮะ เอาแท้แล้ววันนี้ เอาแท้แล้วบัดนี้ ไปไป ดึงดึงดึง ดึง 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 ดึงดึงนี่ <laughs> มาอีกแล้วครับผมหนึ่งแต้มเนี่ยเสสามเท่าแล้วได้เส บ่เนี่ย <laughs> โอ้เซียนก๊อฟเฮาใดเนาะเซียนก๊อฟเฮา โอ้ก๊อฟถารุ่นเบ็ดขวดครับผมเนี่ย โอเคครับผมเก็บปลาก่อนโอ้ได้ทอดได้ทอดวันนี้ได้ทอดครับผม มันมาแต่เอาลงพงแต่เอาลง เอาลงลึกเลยครับ ไม้นี่ แจนี้ได้การเนี่ยวะ เอาลงลึกเลย เอาอีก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  ตอดอีก ตอด โอ้เหี่ยมืดแล้ววะ โอ้แม่นเหยื่อมืดวะเนาะ สิเพิ่นจักเบิ่งจักบาทกันนะวะ ย่านเหยื่อมืดพี่น้องเลย โอ้อีหลี เหลื่อมเลยครับผมเนี่ย เอาเบ็ดเหลื่อมมาเลย ใส่เหยื่อก่อนใส่เหยื่อก่อน เอาอีกแล้วครับพี่น้องเอาอีกแล้วไม้เดิมไม้เดิม มุมเดิมเลยครับ มุมเดิมเลย ป้อมเฮียพี่น้องเมื่อกี้นี่ป้อมเฮีย โอ้เล่นโทรศัพท์ตอนใดแม่งมาลอยตลอดเลยวะ โอ้ย หลอนแล้วคิดว่านี่ คายแล้ว โอ้ย รวดเร็วครับพี่น้องเมื่อกี้นี้ กดถ่ายน้ำบ่ทันครับผมนี่ โดดอีกหนึ่งเส เนี่ย <laughs> ถอดแซ่บๆครับพี่น้องวันนี้ ได้การได้การได้การโอเคครับบัดนี้เฮาสิลง ยามเบ็ดขวดครับผมทีเด็ดของเซียนกอบเพิ่น เอารอชมกันครับผมเก็บปลาเก็บปลาพี่น้อง รอชมผลงานเบ็ดขวดพี่น้องวันนี้ นะครับบัดนี้เฮาสิลงยามเบ็ดขวดครับผมพี่น้องโอ้ มีปลาข้อพร้อมตัวนะเฮ้ยระวังเหยียบหมักเบ็ดหมักเบ็ด
บ่เข้าครับ
โยวะ โอ้ ไปไป ไปป่านี่ โอ้ยป่าเบ็ดเฮาก็ได้เจ็ดแปดโตพอได้ทอดอยู่เอา เบ็ดสิบได้เจ็ดแปดโตเบิ่งเบ็ดขวดครับพี่น้องมาที่นี่ เบ็ดขวดมาลุ้นกัน เป็นยังไง ลากมาพี่เด้อ อยู่บ่ อยู่บ่ฮะ
ไม่อยู่
รุดบ่
ครับ
โอ้มันคือหยึกๆอยู่วะ ผ่านเลยใส่ไว้อีกใส่ไว้อีกเออใส่เหยื่อไว้อีก เอาไว้รุ่นมื้ออื่น ใส่เหยื่อดินเลย เหยื่อนอนดินนะ อ่าโอเคครับผมหลังแรกผ่านไปโออิชิ เห็นมันป้อมติงยึกๆนึกว่าปลาสิอยู่ครับผมบ่อยู่ เดี๋ยวไปรุ่นหลังต่อไปครับผม หลังที่สองเป้าสะอาดครับผม ค่อนข้างที่จะไกลไงจักหน่อย เดี๋ยวย่างไปฟังนั่นครับผมไปรุ่นน้ำกัน ครับ อยู่บ่ก๊อฟเป๊ปซี่ฮะ อยู่บ่ เฮ้ยทรงคือเถอะวะ
อยู่วะ
ปล่อยเบ็ดก่อน บอยเขาฟังฮะ อยู่บ่ โอ้ ไปไปไปรุ่นครับผม ฮะ ไปไปรุ่นครับผมไปรุ่นครับ หืม ไปครับพี่น้อง เพื่อถือปลายัง เอาขึ้นทางไหน เจไหน
ตัวตองพี่
ปลาตองโอ้ยถึงปลาตองจ้อย ใส่ใส่โซโซ
ฮะ เนี่ยเฮีย
เว้าไป เออ โอ้ถึงปลาตองน้อยครับผม อ่าปล่อยปล่อยตองน้อย โอ้ยนึกว่าปลาใหญ่ถึกเนาะ
จมลิฟจมลิฟเลยไหม
เออจมรีบจมรีบอยู่
ไป
ไปปลาตอง อนาคตของชาติ เก็บเลยบ่เบ็ดลังนี่
ครับผม
เก็บสูตรอ้ายแหละเปิดขวด เอาเบ็ดเก็บด้านใน ไปไปรุ่นลังต่อไปวะทีนี้ อุปกรณ์ตัวนี้ รุดบ่ โอ้มีตัวรุดแต่ว่า รุดมาเลยครับ พอดึงมาดึงบักแห้งหนึ่งเนาะ หลุดเลยครับผม ถ้าถึกปลาก็ถ้าถึกปลาน้อยนะ แช่ไว้ยามมืออื่นเลย เผลอๆปลาคอติดคือเพื่อนนะ หลังสุดท้าย ไปได้ก็อยู่บ่
ตึกตึกตึกนะ
ตึกหยัง ตึกหยาวะ
ตึกยาก
หลุดไปเลย
ตึกมืด
โอ้ย พลาดพลาดพลาดหลุดไปเลย เคบ่เป็นหยังอย่างหน่อยเฮากะ เออก๊อปเอาเหยื่อในเบ็ดขั้นนั้นน่ะใส่ไว้ ใส่เสถุงแยงตัวเดี เอาขึ้นมาดู นี่ครับ วิถีชีวิต อีสานบ้านเฮาครับผมหาอยู่หากินนะครับ ความม่วนในวัยเด็กครับย้อนวัยไป เชื่อเลยว่าหลายคน ที่อยู่ภาคอีสานหรือว่าเป็นเด็กน้อยบ้านนอกนะครับเนาะเคยผ่านจุดนี้มาครับ วันหยุดวันหยังก็นี่ครับ
Yes
หาเลาะซิดเบ็ดหาเลาะหยังก็ได้แน่บ่ได้แน่
สามรอบได้ป่าเลย
ก็ได้ความม่วน ครับผม
รอบแรกใหญ่รอบสอง
ได้ความม่วนแน่แล้วก็ได้อาหารเมื่อกินแลงครับผม สิพาไปเบิ่ง อีกทุ่งหนึ่งครับผมอยู่กับน้องก๊อฟ สำหรับผลงานเฮามื้อนี้ก็โอเคครับผมได้ปลาไซใหญ่อยู่ประมาณ สองสาม โตครับผม
ไปกินตาบอด
ปลาเค็งใหญ่เยอะว่า เนี่ยโอเคครับ ไปทอดกินแลงเฮาเนาะเสเนาะถือว่าโอเคครับมื้อนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับกับ บรรดาเซียน
นี่นี่เอานี่ตัวนี้นั่น
เซียนเสเซียนก๊อฟครับผมกับเฮามันไทบ้านครับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
โอ้หนัก